ในข้อที่4นะครับ เป็นข้อสุดท้ายแต่ว่าอาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดก็ได้นะครับ นะจากที่เราแบบพูดกันมาซะยืดยาวเนี่ยเดี๋ยวลองฮอนะครับฮอนี่มันหมายถึงลากจูงอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้อาจจะแบบเขาบอกพูดทำนองคือ จะบอกว่าผู้เขียนชุดนี้เนาะดูค่อนข้างจะเล่นสำนวนเล่นคำเหมือนกันนะมีหลายคำที่ผมไม่เคยเจอนะครับ เอาใหม่นะข้อ4นะเป็นข้อสุดท้ายนะแต่คิดว่าอาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดด้วยหลังจากที่เราแบบ ลากจูงหรือว่าแบบโอ้พูดเรื่อง3ข้อแรกมานานเลยเนี่ยนะ ก็คือ การออกแบบ Data Center เนี่ยมันจะต้องพัฒนาการอย่างรวดเร็วนะครับจะต้องนะครับพัฒนาการอย่างรวดเร็ว ตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีของตัวอุปกรณ์ IT นะครับ ซึ่งไอการที่อุปกรณ์ IT มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนะมันทำให้นะครับสร้างแล้ว create คือทำให้หรือว่าสร้างเนี่ยนะโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะมันก็จะทำให้ ตัว ความท้าทายนะครับในแง่ของอาคารนะครับกับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย มันจะต้องมีความท้าทายนะครับเพื่อที่จะ วิ่งตามข้อกำหนด ใหม่ๆนะครับแล้วก็ข้อกำหนดที่มันแบบ more demanding อ่ะข้อกำหนดที่มันแบบ เรียกร้อง โน่นนี่นั่นจากระบบมากขึ้นอ่ะนะมีความต้องการหรือว่า มีข้อกำหนด ที่มันแบบเข้มข้นขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ความท้าทายในอนาคตนี่นะก็สามารถคาดได้ว่า คาดได้บางส่วนนะครับคาดได้ ว่ามีแน่นะอย่างน้อยมันยังไงก็ต้องเกิดความท้าทายในอนาคตแน่ๆนะครับ anticipate คือคาดการณ์เนาะat least some extent ก็คืออย่างน้อยก็ในบางข้อหรือว่าในบางแง่มุมนะครับ แล้วก็ สามารถวางแผนได้นะครับสำหรับ วางแผนได้สำหรับโครงการที่เรียกว่าเป็น Greenfield ก็คือเหมือนกับก่อสร้างขึ้นมาใหม่เลยเป็น Data Center ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวนะ anticipate ขอแวะภาษาอังกฤษนิดนึง anticipate นี่นะที่ผมเคยเรียนอ่ะ เขาแนะนำวิธีจำว่าเป็น อย่างนี้เนาะ เขาบอกว่าคำว่า zip ตัวเนี้ย อันนี้ให้เครดิตโรงเรียนเสริมหลักสูตรของอาจารย์สงวนเนาะ คำว่า zip ตัวนี้หมายถึง หัวนะครับส่วน anti เนี่ยมันหมายถึงแบบ ต่อต้านอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไปก่อนล่วงหน้าอะไรแบบนี้เนาะ มันเหมือนกับเอาหัวไปข้างหน้าประมาณนี้ที่ผมจำว่าเขาแนะนำให้ถอดรากศัพท์แบบนี้นะครับ anti ความหมายหนึ่งแปลว่าต่อต้านเนาะ anti ความหมายหนึ่งเหมือนเอาแบบดันไปข้างหน้า ก็คือเอาหัวดันไปข้างหน้าก็เหมือนกับคาดการณ์ไปในอนาคตอย่างเงี้ยนะเขาแนะนำให้จำแบบนี้เนาะ ก็ได้ผลนะเพราะผมจำได้มาจนถึงทุกวันนี้แหละ ก็อ่ะความท้าทายในอนาคตเนี่ยมันสามารถคาดการณ์ได้แหละนะครับ อย่างน้อยก็ในบางแง่มุมมีแน่นะครับ แล้วก็ไอ้ความท้าทายพวกนั้นอ่ะมันสามารถวางแผนได้แหละนะครับสำหรับโครงการใหม่ๆนะเป็นการสร้าง Data Center ขึ้นมาใหม่ในบนทุ่งหญ้าบน Greenfield เลยเนี่ยคือโครงการใหม่เอี่ยมเลยนะเป็น brand new project เลยเนี่ย แต่ว่าสำหรับอาคารที่มีอยู่แล้ว อาคารที่มีอยู่เดิมเนี่ยData Center ที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันจะต้องนะครับ undergo constant IT refreshes ก็คือมันจะต้องมีการ refresh หรือว่าอัปเดตอะต้องมีการปรับปรุงให้ทันสมัยนะครับ มีการปรับปรุงอุปกรณ์ IT ให้มันทันสมัยแบบอยู่เสมอด้วยนะ อยู่เสมอด้วยนะ undergo ก็แปลว่าทำนั่นแหละนะครับ undergo ก็คือดูนั่นแหละทำอ่ะก็เนี่ยอาคารใหม่โอเคแหละ ก็ไล่ตาม ถ้าเป็นอาคารใหม่เป็น Greenfield Project โอเคแหละ มันก็เลือก อะไรนะ เทคโนโลยีใหม่เอี่ยม ทันสมัยสุดได้ใช่ไหม แต่ว่า Data Center ที่ใช้งานอยู่ทุกวันนี้ มันก็หยุดไม่ได้ครับ มันก็ต้องเนี่ย refresh อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อที่จะ support นะครับ หรือว่าก็คือรองรับนะครับ ความต้องการ computing ก็คือความต้องการในการแบบ คำนวณประมวลผลอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง มันอาจจะไม่ได้อยู่ใน ยุคที่ ไอ้ Data Center นั้นอ่ะมันออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยเนาะ คือออกแบบไว้มาอาจจะประมาณนึงแต่ว่าแหมโลกมันก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมความต้องการใช้งานมันก็ สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอุปกรณ์ก็ใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นอย่างเงี้ย ความสามารถในการปรับอากาศของ Data Center เนี่ย มันก็ต้องไล่ตามไปด้วยเนาะมันก็ต้องนี่แหละ undergo constant refresh เนี่ยนะครับเนาะ อ่ะ ตัวอย่างแบบเก่าแก่เลยนะ ตัวอย่างในเชิงประวัติศาสตร์เลยนะ ที่ดีอันหนึ่งเลยเนี่ยนะ ก็คือ การที่มันมีเซิร์ฟเวอร์ชนิดที่เรียกว่า Blade Server เนี่ยออกมานะครับ introduction เนาะออกมาในปี 2001 นะครับ เข้าใจว่ามันคงแบบ คำว่า Blade Server Blade ที่มันเป็นใบมีดอะใบมีดเนาะหรือมีดดาบอย่างเงี้ย ก็คงสื่อว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ชนิดที่มันบางมากอะเนาะ บางแต่ว่าแบบแรงอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นนึกภาพเลยมันก็คือมันต้องเป็นเตารีดดีๆนี่เองอะนะครับ เพราะว่า จริงๆแผงวงจรมันก็ก้อนโลหะนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ผลิตความร้อนนะในขณะที่มันประมวลผล process อะไรพวกนี้นะครับ นั้น Blade Server ก็ประมาณว่า เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่บางแต่แรงก็เลยเป็นก้อนความร้อน ที่ปริมาตรเท่าเดิมหรือตู้เซิร์ฟเวอร์กว้างยาวสูงเท่าเดิม แต่ว่าอัด blade server เข้าไปได้มากขึ้นเนี่ยแปลว่า load ความร้อนนี่มันมหาศาลแน่ๆนะครับ ซึ่งเนี่ย เขาบอกว่าในกล่องไอ้ blade server พวกนี้นะ มันก็จะมี ฮาร์ดแวร์นะครับ มีอุปกรณ์ที่มันแบบแพงมากๆเนี่ยเนาะ ที่มัน เรียกว่าอาจจะแบบ รอ ที่จะ รอโดยไม่คือติดตั้งแล้วอ่ะไม่ถูกใช้งานอ่ะ เป็นเดือนๆเลย นะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะเปิดได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะถูกหล่อเย็นได้ ใน Data Center ที่มีอยู่ณขณะนั้นนะครับ โอเค พอนึกออกไหมครับ พอเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็นชนิด Blade Server เนี่ย ปรากฏว่าเปิดไม่ได้ครับ เพราะว่าแอร์เดิมอ่ะมันไม่พอนะครับ มันไม่พอที่จะทำความเย็นให้กับ เซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลาสสิก ในปี 2001 นะ เพราะว่าระบบปรับที่เน้นเรื่องว่าระบบปรับอากาศมันจะต้อง อัปเดตตัวเองตลอดเวลานี่นะเพื่อให้ไล่ทัน ITE ที่มันแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ เนี่ยวิธีการทำความเย็นใหม่ๆเนี่ยนะ ก็ จะเป็นการใช้เรียกว่าเป็น indirect adiabatic นะครับ เป็น บางทีอันนี้ก็จะเรียกเป็น indirect evaporative cooling นะครับ ก็ วิธีการทำความเย็นใหม่ๆ ก็เช่นวิธีนี้เนาะ indirect adiabatic เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูรูปนะครับ หรือไม่ก็เป็นวิธีการทำความเย็นแบบที่มันไม่ต้องใช้คอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ แล้วก็แนวโน้มที่พูดถึงก่อนหน้านี้เนี่ยนะ มันก็จะวิ่งไปหา การใช้งานนะครับ deploy นะใช้งานเนาะ ระบบอุปกรณ์ IT ที่ ทำความเย็นด้วย liquid โดยตรงเลยนะครับ คือแทนที่จะ อย่างแอร์ทั่วๆไปก็คือสมมติจ่ายน้ำเย็นมาใช่ไหม แล้วก็อยากจะทำเย็นใช่ไหม เขาก็เอา น้ำเย็นไปวิ่งในคอยใช่ไหมใน fan coil unit หรือว่า air handling unit ใช่ไหม แล้วก็เอาลมวิ่งผ่านก็ได้ลมเย็นออกมา แต่อันนี้ถ้าเป็นแบบ direct liquid cool ก็คือประมาณว่าเอาน้ำเย็นนั่นแหละ ไปวิ่งอยู่รอบๆไอ้ตัวอุปกรณ์ IT ไปเลยนะครับ เมื่อเทียบกับนะครับ in lieu of นะครับ เมื่อเทียบกับ การทำความเย็นด้วยอากาศแบบ traditional แบบทั่วๆไปนะครับ traditional หรือว่า conventional เนี่ยก็คือคำเดียวกันแหละก็คือแบบที่เราทำกันมาเป็นธรรมเนียมทำกันมาเป็นทั่วๆไปทำกันอยู่เป็นปกติอะไรเงี้ยเนาะ traditional conventional นะครับ ก็โอเคอ่ะปิดท้ายเดี๋ยวพาไปดูว่า indirect adiabatic คืออะไรเนาะ อันนี้ใช้ในบ้านเราคงใช้ไม่ได้หรอกนะ รู้จักการทำความเย็นแบบ evaporative cooling ไหมครับ ที่เป็นพัดลมไอน้ำอ่ะที่ว่าสเปรย์น้ำลงมาใช่ไหมแล้วก็เอาลมเย็นเป่าผ่าน แล้วก็จะได้ไม่โทษสเปรย์น้ำลงมาหรือว่าสเปรย์น้ำใส่เข้าไปในอากาศแล้วเอาลมเป่าผ่านก็จะได้ลมเย็นใช่ไหมแต่ว่าลมเย็นนั้นมันชื้นนะครับ ซึ่งถ้ามันชื้นนะเราจะเอาลมนั้นมาทำความเย็นให้กับอุปกรณ์ไอทีไม่ได้ ก็เลยต้องวิ่งผ่าน heat exchanger ครับ เดี๋ยวหารูปก่อนนะ อันนี้ดูออกเปล่าไม่รู้ ผมอธิบายนะพอดีมันอยู่ใน Search Engine นี่ผมเอาปากกาชี้ไม่ได้ ก็ นึกภาพว่า เอาลมเหลืองๆเนี่ยวิ่งเข้ามาใช่ไหมดูเส้นเหลืองนะครับ ลมเหลืองวิ่งเข้ามาใช่ไหมผ่าน humidifier คือตัวสเปรย์น้ำอ่ะ พอสเปรย์น้ำเสร็จปุ๊บอากาศที่ออกมาก็จะเย็นนะเห็นไหมเห็นไหมครับ ที่ว่าสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำเงินเนาะ มันเย็นแต่ว่ามันชื้นนะเขาก็เลยไม่เอาลมเย็นนั้นนะมาใช้งานในพื้นที่ปรับอากาศโดยตรงนะครับเขาเอาลมเย็นชื้นนั้นนะวิ่งไปผ่าน heat exchanger ตัวหนึ่งนะครับ เสร็จ ไอ้ลมร้อนที่เอามาจากที่ไหนสักที่หนึ่งเช่นข้างนอกเนี่ยนะมาสีแดงๆทางขวามือวิ่งเข้ามานะครับ วิ่งมาผ่าน heat exchanger ตัวนี้นะครับ วิ่งคนละฝั่งกันนะ ลมเย็นชื้นวิ่งวิ่งฝั่งหนึ่ง ลมร้อนก็วิ่งฝั่งหนึ่ง ลมร้อนอันนั้นน่ะจะมารับความเย็นจากลมเย็นชื้นใช่ไหมตอนที่มันวิ่งลงข้างล่างแล้วออกมาทางซ้ายล่างเนี่ยก็เราก็จะได้ลมเย็นเนาะโดยที่ความชื้นไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ส่วนลมเย็นชื้นที่วิ่งจากสีเหลืองวิ่งไปผ่าน humidifier วิ่งลงไปก็จะร้อนขึ้นแล้วก็ทิ้งออกไปก็เป็น exhaust ออกไปนะครับ อันนี้เรียก indirect adiabatic cooling หรือว่า indirect evaporative cooling นะครับ มันคือพัดลมไอน้ำโอเคนะ มันคือพัดลมไอน้ำหรือ cooling tower นี่แหละหรือพัดลมไอน้ำทำลมเย็นชื้น แต่ว่าเราไม่ได้เอาลมเย็นชื้นนั้นมาใช้ เราเอาลมอีกกระแสหนึ่งมาแลกเปลี่ยนความร้อนกับมันให้ได้ลมเย็น แล้วก็เอาลมเย็นนั้นนะเข้ามาใช้ในการ ทำความเย็นให้กับ Data Center นะครับ อย่าลืมว่า Data Center ไม่ได้ต้องการลมเย็นระดับ 25 องศานะครับ มันต้องการ 27 30 อะไรเงี้ยได้ เนาะขอให้ไอตัว IT equipment เราอยู่ในช่วงอุณหภูมิ 40-45 นี่ก็ทำงานได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้พอเป็นไปได้นะการใช้พัดลมไอน้ำ indirect evaporative cooling แบบนี้พอเป็นไปได้นะครับ แต่ในบ้านเราอาจจะยากหน่อยเพราะว่าอากาศมันชื้น พออากาศมันชื้นเนี่ยมันจะทำลมเย็นลงไปที่อุณหภูมิต่ำมากไม่ได้นะครับ โดยทฤษฎีมันบ้านเรา wet bulb temperature อยู่แถว 25 แต่ว่า 25 เป็นทฤษฎี ส่วนใหญ่เราก็จะได้อุณหภูมิแบบ 27 28 อะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่า ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เนาะ เพราะว่า IT equipment มันไม่ได้ต้องการเย็นจัดอยู่แล้วนะครับ ก็ไอตัวนี้ก็อาจจะพอเป็นไปได้เนาะ และแนวโน้มก็เป็นอย่างนี้ คือไม่เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้เลย direct liquid cool นะครับ โอเค นี่ก็ครบ 4 ข้อนะครับ